ครับผมสวัสดีครับพบกับช่างบอลนะครับอีกหนึ่งคลิป คลิปนี้ช่างบอลก็จะมารีวิวเป็น อ่าจะ รีวิวเป็นนกเขานะครับเนาะหรืออ่าทาง เอฟ ซี ถามหา ว่าให้ ช่างบอลรีวิวนกเขาให้เบิ่งแหน่เนาะครับเนาะ ก็ช่างบอลก็จะรีวิวให้เบิ่งเด้อครับเด้อพอดีช่างบอลเฮ็ดงานคืนแขนให้ลูกค้าอยู่ครับ นี่ครับ พอดีช่างบอลเฮ็ด งานคืนแขนลูกค้าอยู่ครับ ครับย้ายอยู่หาชมนกเขา อันนี้เป็น นกเขาฝึกต่อดินครับนี่ นี่ครับ ขันแล้วครับฝึกต่อดินเป็นนกป่าฝึกจนขันแล้วครับ นี่ครับเขาใส่กรงไว้หัวหาน ใส่เรียบร้อย หัวหานนกเขาใหญ่นกเขาน้อยครับ ขันแล้วครับนกตัวนี้ฝึกแล้วเรียบร้อยก็คนถามว่าแบ่งบ่ ก็ได้ราคาผมก็แบ่งไปครับตัวนี้ครับ ก็เพราะว่าผมฝึกไปเวลานานก็ได้เวลา หกเดือนนะครับ ขันที่เรียบร้อยแล้ว ท่านอยากเอาไปฝึกเองก็ได้ครับ นี่ครับ นกตัวนี้สวยครับงาม ก็ให้เบิ่งลวดลายครับ ลวดลายของเพิ่นครับ เป็น ให้เบิ่งสนับปีกครับ นี่ครับ หันเรียกคู่ค้ำค้ำคู่คู่ค้ำครับ เรียกค้ำ คู่ค้ำครับนกตัวนี้เป็นกุ๊กเดียวเด้อครับเด้อเสียงกลางครับ ผมก็จะมารีวิวให้เบิ่งซื่อครับเป็นนกเอ่อ ฝึกต่อดินต่อพเนียดไว้ครับตัวนี้ ต่อกิ่งครับ ก็ได้เฉลยมาแล้วสามตัวครับสามตัวครับผม ครับมีเอ่อสามกุกเลยครับสามกุกกับแบ่งครับสามกุก วันนี้ผมจะไปเบิ่งกัน เจ้าตบพาดครับ เจ้าตบพาดยังอยู่ของผมครับนกตัวนี้ มันแน่นอนครับ พอดีผมใหญ่ใส่กรงไหมครับ ให้เบิ่งลายเขาครับ อันนี้ เป็นเจ้าตบพาดครับ อันหัวหัน มันก็เป็นคนเรียบๆไปแล้วครับมันเต้นนั่นใส่กรงครับผมใส่กรงไหมครับ นี่ครับผม ก็มีนกไม้ฝึกไว้แล้วสองตัวครับเป็นนกเอ่อ สองตัวอยู่บ้านบ่ได้เอามานำครับอันนี้อยู่หน้างานครับ ผมเอามานำเป็นนกที่ว่าพร้อมเล่นนะครับนกซุมนี้ ก็เป็นนกพร้อมเล่นครับเอาไปใส่พะเนียดได้ครับนกตัวนี้ แต่ว่าก็จับผูกขาไว้ทุกตัวครับผม เพราะผม เขาจะให้เขาฝึกเรียนรู้ไว้ครับก็ใส่เชือกผูกขาไว้ครับ ก็ให้เบิ่งลายประมาณนี้นะครับเนาะก็ ตัวนี้ผม ยอมรับว่าเรียกนกมาเร็วครับเอ่อเจ้าตัวผ่านนี่ครับสุดยอดครับ เอ่อเสียงกุ๊กเดียวกันครับนี่ครับ กุ๊กเดียวครับ ภาพบ่ดีบ่นิ่งก็ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อเพราะผมถ่ายเมื่อคืนครับ นี่ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เจ้าตัวพาดกับไอ้ก้าวนะครับตัวเมื่อกี้ก็ชื่อก้าวครับ อันนี้ชื่อตัวพาดครับเพราะว่าเพิ่นเคยตัวพาดมาตั้งแต่เป็นนกฝึกครับ เพราะว่าเป็นพ่อพะเนียดผมเองครับพะเนียดผมบ่ดีครับบ่ลั่นเพราะว่าบ่ค่อยได้ใช้งานเนาะครับเนาะ นี่ครับ มารีวิวให้เบิ่งครับ หมานแน่นอนครับนก ที่ผมเลี้ยงไว้ครับนกที่ว่าบ่หมานผมจะบ่บ่คัดเลี้ยงไว้เด้อครับเด้อ ผมก็จะปล่อยไปครับ แต่ซุมนี้พอเล่นอยู่ครับพอเล่นพอใช้ได้พอพอได้ครับพอเป็นนกฝึกก็ถือว่า ก็ได้นกมาเร็วอยู่ครับ นี่ครับ ก็คาม พวกคามพวกหยังขึ้นฮอดหัวฮอดตาแล้วครับนั่นครับเป็น อ้อมตาเลยครับนกตัวนี้เป็นมีคาม มีคามขึ้นอ้อมตาแล้วครับครับเป็นดำจุ่มพุมจุ่มพิมพ์อยู่ครับเห็นบ่ครับ นี่ครับผม นี่ครับ ประมาณนี้เนาะครับเนาะ นกผมถอนขนหางออกเบิดครับ เพิ่นก็ได้ปลงมาใหม่เต็มแล้วครับ นกตัวนี้นี่ครับ พอดีกรงตัวหันมันห่างครับ ตรงกรงผาแดง นี่ครับ เพิ่นได้เพิ่นตื่นเพิ่นตื่นกรงครับ ตื่นกรงครับ อันนี้ก็กรงเก่าแก่แล้วผมเอามานำมาแต่บ้านครับผม <laughs> นี่ครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับเด้อ ท่าน เอฟ ซี หรือผู้ติดตามของมาชมรับใหม่ครับผมก็ฝากช่องช่างบอล ช่างบอลคนอีสานเมืองอุดรนะครับผม นี่ครับผม ก็มีคลิปนกเขาคลิปอ่าเฮ็ดคืนดักไก่ป่าหรือ เฮ็ดคืนอ่า นกเขาเนาะครับเนาะ ก็เฮ็ดทุกอย่างครับผม ก็มีคลิปไก่ไก่ป่าไก่เอ่อไก่ต่อซั่นดอกครับไก่ต่อเนาะครับเนาะฝึกไก่ต่อก็มีครับผม แต่นกเขาตอนนี้มีสามกุกสองตัวเด้อครับที่จะแบ่งครับ สามกุก แล้วก็มีริวตันครับริวตันก็มีครับแล้วก็เป็นสองกุกสองกุกห้อย นะครับมี ครับ ก็นกนำตอนนี้ก็ภายในเดือนนี้นะครับเด้อภายในเอ่อสิ้นเดือนนี้ครับผมจะปล่อยนกออกก็คือมีสามกุก แล้วก็มีสองกุก แล้วมีสองสองกุกริวตันเนาะครับเนาะริวตันยังตัวหนึ่งครับผม จะฝากกดติดตามไว้ครับเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิป ริวตันหรือสามกุกไว้ให้เบิ่งอีกเนาะครับเนาะ นะครับ เพิ่น ตื่นแสงครับแสงโทรศัพท์ครับ อ่ามาถ่าย F มาถ่าย เอฟ ซี เบิ่งเนาะครับเนาะก็เป็นคลิปนกเขาครับผมคลิปนี้ ว่าตอนนี้ผมอยู่อ่า จังหวัดขอนแก่นเนาะครับเนาะอยู่แถวอ่าอำเภอหนองเรือครับเด้อ ท่านใดอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ใกล้แถวนี้ก็แวะมาเอาก็ได้ครับคันมักเนาะครับเนาะ นกก็ มักแบบใดก็ลองโทรเข้ามาสอบถามเบิ่งที่เบอร์ศูนย์แปดสามเก้าหนึ่งเจ็ดสองแปดเจ็ดสองเนาะครับเนาะช่างบอลเมืองอุดรครับผม คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้กับ นกเขา นกต่อเนาะครับเนาะเป็นนกฝึก ครับผม ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ